สวัสดีครับมีกำลังใจ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ประมาณได้
การที่เดิมเลยเนาะแล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่บังซ้อมตอนเนี้ย
ครับ ก็พี่ฉลามพี่หยกนะ
ก็คือพวกพี่ๆตัวใหญ่ในค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้า
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบหกสิบเจ็ดหกสิบแปด
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกับรุ่นพี่เลยนะ เจนเชิง
ครับ
ไม่เคยต่อยเขาแน่นอนเลย
ไม่เคย
ครั้งแรก แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ ดู
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มวยซ้ายเหมือนกัน
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลย วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เล่น
อ่า มีอะไรค่อยแก้ไขไว้คุยทีเนาะ ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
ดีเซลน้อย
เป็นไงบ้าง
แพ้
แพ้คะแนน วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อยร้อยสามสิบ
ร้อยยี่สิบเจ็ด ใช่
ใช่ป่ะ
นะ
เมื่อกี้ลองชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
คืนหยุดปอนกว่า
บอลกว่า ไหวไหม
โอเค
อืม ก็เดี๋ยวมาลดน้ำหนักหน่อย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด เอาชนะนะ ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สี่กิโลห้ากิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเดี๋ยวทำให้เต็มที่
วันนี้ พอมาชนะกับค่ายนะอ้าวนี่ขอโชคดีพันครับ